สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับสำหรับออมสินความคิดในวันนี้ก็ขอน้อมนำเสนอเรื่องราวธรรมชาติบทเรียนแห่งชีวิตเราพูดไปแล้วเรื่อง ดินน้ำลมไฟต้นไม้ใบหญ้าสิงสาราสัตว์ทีนี้เราเอาสิ่งที่ไม่มีชีวิตบ้าง สิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ยมันก็สอนเราได้ถ้าเราหยิบมาไม่ว่าอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวเราอย่างวันนี้จะพูดเรื่องเวลานะฮะ หนังตะลุงหรือว่าเจดีย์อะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยให้เราพินิจพิจารณาให้เป็นธรรมะ หรือเป็นข้อคิดมันจะเป็นได้หมดเอาเรื่องเวลาก่อน เวลาและวาลีไม่ได้มีจะคอยใครเรือเมล์และรถไฟมันก็ไปตามเวลาโอเอและอึดอาดมักจะพลาดปรารถนาพลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไปเห็นไหม เรื่องเวลามนุษย์เราอายุ5ขวบ10ขวบ20ขวบ100ขวบ8ขวบมันก็เกิดจากเวลา มีปริศนาธรรมอันหนึ่งเขาบอกว่าอะไรเอ่ยนะเป็นยักษ์ครับ มีสองลูกตาลูกตาหนึ่งสว่างอีกลูกตาหนึ่งบอดลิบหลีลิบหลีนะบินไปแล้วไม่บินกลับ บินไปแล้วไม่บินกลับนะแล้วยักษ์ตัวนี้ กลืนนะกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าไปลองมาทายซิยักษ์นี้คืออะไรนะและยักษ์ตัวนี้หน้าก็ประหลาดประหลาดนะมี12หน้าแต่ละหน้าก็มีปาก มีปากอยู่อะไรในปากมีฟันอยู่30ซี่นะ นี่ อะไรเกิดขึ้นครับไอ้ยักษ์ตัวนี้ก็คือจริงๆก็คือกาลเวลาไอ้ยักษ์ตาเหล่นะไม่ใช่เหล่ครับ กลางวันก็คือพระอาทิตย์กลางคืนก็คือพระจันทร์ไง นะไอ้มี12หน้าก็คือ12เดือนแต่มี12ปาก มีแต่ละปากมีฟัน30ซี่ก็คือแต่ละปากจะมี30วันแต่ละเดือนมี30วันนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของเวลาเนี่ยสำคัญไหมสำคัญบินไปแล้วไม่บินกลับไงไปแล้วไม่กลับนะมันไปแล้วไม่กลับเวลานี้มันไปแล้วไปเลย สมมุติผมพูดไปเมื่อ1นาทีที่แล้วกับตอนนี้ก็คนละเรื่องแล้วไปนับเวลาดูก็ได้มันไม่มีซ้ำนะซ้ำวันแต่ไม่ซ้ำเดือนซ้ำเดือนแต่ไม่ซ้ำปีซ้ำปีแต่ไม่ซ้ำพศอะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันก็จะเปลี่ยนไป แล้วมนุษย์เนี่ยอยู่ในโลกนี้ก็ด้วยเวลา ก็จะมีเวลาวัดกันเลยอ้าวตั้งไว้เลย70ถึง80 ปีโดยประมาณใครเกินก็กำไรไปใครเตี้ยกว่านั้นก็ขาดทุนนิดหน่อยแต่60 70นี่ก็โอเคละ นะเพราะบางคนเนี่ย10 20ก็ไปที่ชอบที่ชอบแล้วเพราะนั้นเวลาเนี่ยสำคัญยังไงนะเวลาและวาลี ก็ เวลาและวาลีคือเวลาและแม่น้ำไม่เคยจะคอยใครมันมาแล้วก็มันไปมันไปไม่ได้ไปเปล่าๆเวลาเนี่ยมันก็เอาผมงอกๆเอาฟันหักๆเอาหนังเหี่ยวๆเอาความจำอันเลอะเลือนเอาอะไรต่างเนี่ยมาให้เรา เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยต้องกินเวลาไม่ใช่เวลากินเราไอ้ยักษ์ตัวนี้มันจะกินเราอยู่ตลอดเวลากินเราให้เราไปเร็วๆเพราะฉะนั้นเมื่อมันกินเราเราก็ต้องกินมันคือใช้เวลาที่อยู่บนโลกนี้ ให้ดีที่สุดสร้างบุญสร้างกุศลสร้างนวัตกรรมสร้างสิ่งใหม่ๆสร้างสิ่งที่ดีๆที่โลกเขายังไม่สร้างมาสร้างขึ้น สร้างและเป็นประโยชน์สาธารณะจะได้ประโยชน์ได้บุญมหาศาล นะอย่างน้อยก็ทำตัวให้มันดี เป็นคนที่มีคุณค่าคนหนึ่งของสังคมไม่ว่าจะเป็นช่างเป็น ทำหากินอะไรก็ทำงานหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนี่ก็คือเวลาเนี่ยมันมีความสำคัญเราก็บริหารเวลาให้ดีว่าในแต่ละวัน24ชั่วโมงอ้าวนอนสัก8ชั่วโมงทำงาน8ชั่วโมงนะแล้วก็พักผ่อนทำอะไรอิเล็กเคขะอีกสัก8ชั่วโมง24ชั่วโมงในแต่ละวัน คือแต่ละวันเนี่ยเราได้รับเท่ากัน นะคือ24ชั่วโมง 86,400 วินาทีเท่ากันหมดแต่เราจะเอาเวลานี้ไปทำอะไรเพราะบางคนเอาเวลาไปทำงานมันก็จะกลายเป็นไอน์สไตน์ไปเอนดิสันหรือจะเป็นไมเคิลฟาราเดย์หรือจะเป็น นักคิดอะไรระดับโลกก็24ชั่วโมงเท่ากันหรือจะไม่ทำอะไรเลย ก็ไปนอนกระเดวกระเดวเล่นการพนันกินเหล้าเมายาหมดเวลาไปวันๆก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้อะไรชาติหน้าจะไม่ได้เกิดแล้ว เขาให้เกิดมาเนี่ยสร้างบุญสร้างกุศลในทางพระพุทธเจ้า ให้สร้างบุญบุญก็คือทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเนี่ยถ้าเราสามารถทำได้หรือเดินตามมงคล38เนี่ยไม่ต้องครบ38แล้วไม่ครบคนพาลครบบัณฑิตบูชาผู้ที่ควรบูชาอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนี่เราก็เอาเวลาเนี่ยมาทำมงคลมงคลที่พระเจ้าท่านตรัสไว้เนี่ย ไม่ได้สอนอะไรที่ไหนสอนคนสอนมนุษย์นะสอนมนุษย์เทวดามาถามแต่ก็ตอบเทวดาก็ไม่ได้ทำหรอกเพราะว่ามนุษย์เนี่ยทำเทวดาก็สงสัยกันมาว่ามงคลมันคืออะไรพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนก็ให้มนุษย์ทำเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยมันมีจำกัดเวลามันมีน้อยนิดเดียวแต่เราก็ต้องใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด อย่างนางปฏิปุชิกาเนี่ย เป็นอะไรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย นะเป็นภรรยาเป็นโอ้โหของอะไรเทพเทวาทั้งหมดอะ เด็ดดอกไม้แล้วพลัดตกลงมาพวกมาอยู่บนโลกมนุษย์สัก100 ปีมีลูกมีหลานจนแก่แล้วก็ตายพอตายจากภพมนุษย์พวกก็ขึ้นไปอยู่บนดาวดึงส์นะไอ้ญาติติโกโหติกาหรือ เพื่อนๆบอกเอ้าเอ็งหายไปไหนมาเมื่อเช้าเนี่ยหายไปแป๊บเดียวนะอยู่โลกมนุษย์ร่วม100 ปีแสดงว่าบนโลกมนุษย์เนี่ยกับดาวดึงส์เนี่ยวันหนึ่งก็100 ปีเนี่ยเท่ากันเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเวลานะฮะเวลามันมีคุณค่ามีความสำคัญเรามีเงินมีทองมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตแต่หมดเวลา เวลากลิ้ง เวลา game over แล้วนี่ก็จบนะไปวัดนู่นวัดนี้ขึ้นตะแลงแกงเผากันไปนั่นคือหมดเวลาเพราะเวลาที่อยู่บนโลกเนี่ยสำคัญที่สุดใช้ทำความดีอย่าไปทำความชั่ว ใช้ทำความดียังไม่ทันเลยอ่ะอย่าไปทำความชั่วเลยอย่าไปทำสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยจึงมีความสำคัญวันนี้เอามาฝาก ต่อไปอีกสักเรื่องหนึ่งอันนี้เวลามันมองไม่เห็น เราดูนาฬิกาเนี่ยนาฬิกามันก็แค่บอกว่านี่กี่โมงเช้าอะไรจะแต่วันที่จะพูดต่อไปเนี่ยหนังตะลุง หนังตะลุงไม่มีใครไม่รู้จักอ่ะโดยเฉพาะเป็นการเหมือนกับอะไรเล่นเงาอ่ะนะทางภาคใต้เนี่ยเล่นเงา มี เป็นแสดงเป็นไอ้ยอดทองเป็นไอ้ไข่นุ้ยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นตัว เสนาบดีเป็นตัวคนธรรมดาเป็นทหารเป็นมีหมด คือเขาเอาหนังนะฮะมาแล้วก็ แกะเป็นรูปคนแล้วก็เอาไฟเนี่ยส่องเข้าไปมันก็เป็นรูปเงาแล้วก็คนก็พากเก่งพากแล้วผมก็ยังชอบดูเลยนะฮะดูแล้วก็มีความสนุกคนพากสนุกนะฮะมันก็ทำให้ชีวิตชีวาดูเหมือนดูหนังไม่ต้องไปดูหนังโรงเลยดูหนังตะลุง แต่จริงๆหนังตะลุงที่ผมจะพูดวันนี้นะฮะ มันสอนอะไรเรามันสอนว่าหนังตะลุงเนี่ย จริงๆมันคือเงา นะไม่มีตัวไม่มีตนอะไรจริงๆเป็นเงาที่เขาสมมุตินามตามท้องเรื่องนี่เป็นกษัตริย์นี่เป็นเสนาบดีนี่เป็นทหารนี่เป็นประชาชนนี่เป็นพ่อค้านี่เป็นตัวโกงนี่เป็นพระเอกเขาสมมุติกันในเงาเนี่ย ใครจะใหญ่จะโตยังไงก็แล้วแต่หนังตะลุงเนี่ยไม่มีใครใหญ่กว่าไอ้โลงที่เขาใส่ไม่ใช่โลงแล้วคือกล่อง คือคนที่เล่นหนังตะลุงเขาจะพับใส่กล่องมาใช่ไหมครับพอเปิดกล่องไม้ออกมาก็เอามาปักไว้บนไอ้ต้นกล้วยปัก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 แล้วพอกลางคืนก็มีชีวิตชีวาหน่อยพอได้เงาได้ไมโครโฟนเข้าไปคนก็หัวเราะกันหัวเราะกันเงา นะฮะซึ่งเราก็ดูเงาระดับ ใหญ่ก็คือหนังภาพยนตร์นั่นแหละก็คือเงา ไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงดูเงาพอไฟดับปุ๊บ ร้องห่มร้องไห้บางคนก็แค้นอีตัวนู้นตัวนี้ก็เอามาใส่ในสมองกันเป็นแถวเลยเพราะหนังตะลุงเนี่ยสมมุตินามตามท้องเรื่องจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พอสุดท้ายพอไฟดับมันไม่มีอำนาจไม่มีฤทธิ์เขาก็รวมไอ้ที่ปักไว้บนต้นกล้วยเนี่ยก็ใส่โลงไปมึงแน่แน่อยู่ในโลงแล้วก็คนที่เล่นหนังตะลุงก็หิ้วกลับบ้านไปก็คือก็ไปนอนกับ นักพากย์ไปไม่ได้มีชีวาไม่มีชีวิตเขาแต่งแต้มให้เป็นสีอะไรชื่ออะไรเขาก็สมมุติกันเรามานึกถึงมนุษย์เราเนี่ยทุกวันเนี่ยเดินดินกินข้าวแกงเป็นทหารเป็นตำรวจอะไรต่างๆเขาก็สมมุติเหมือนกับหนังตะลุงนั่นแหละพอหมดท่าแล้วก็ไปวัดโสมวัด อะไร วัดสร้อยวัดอะไรกันงานนี่เข้าไปนะ พอไปถึงก็ขึ้นใส่โลงแล้วก็เผาแล้วก็อ้าวดอกไม้จันทร์คนละดอกดอกดอกแล้วก็ไปจบนะเข้าโลงไปพวกนี้เข้าโลงก็เหมือนลิเกพอเข้าโลงก็จบละครลิเกมันก็จะมี เข้าโลงแต่โลงเขาคือโลงรอเรือแต่โลงจริงๆที่มนุษย์ตายคือโลงรอลิงนะไม่มีใครใหญ่กว่าโลงจะน้ำหนัก120 130อ้วนขนาดไหนเขาก็สร้างโลงได้ใหญ่แค่ไหนคับฟ้าแค่ไหนพ่อกูเป็นใครแม่กูเป็นใหญ่โตไงไม่มีใครใหญ่กว่าโลงหรอกนะสัปเหร่อดีเจ๋งที่สุดแล้วไม่ผ่านมือสัปเหร่อต้องผ่านมือสัปเหร่อทุกคนเพราะนี่ก็คือหนังตะลุงเราเอาเรื่องราวที่เห็นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังว่าให้ได้ข้อคิดอะไรจาก การละเล่นการอะไรต่างๆเหล่านี้เล็กๆน้อยๆเพื่อประดับสติปัญญาเพราะมันเป็นรายการออมสินความคิดก็เลยให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆเพื่อเอาไปใช้เพื่อจะได้สำนึกได้ว่าเอ้ยไอเราเนี่ยก็คือละครตัวหนึ่งนะที่เขาสมมติชื่อนู้นชื่อนี้นะเปลี่ยนชื่อกัน3 รอบ 4 ตลบนามสกุลนู้นนามสกุลนี้ยศถาบรรดาศักดิ์เต็มบ่าเลยพอสุดท้ายเข้าโรงเขาก็แขวนไว้อยู่หน้าโรงอะไรเขาไม่ไปเผาด้วยหรอกนะไอ้สายตะพงสะพายที่ได้มาก็ต้องคืนหลวงก็ไปหมดเนี่ยผมเองก็เคยได้ก็ต้องคืนไปก็แค่นั้นเองมันเป็นละครบทหนึ่งเท่านั้นขอให้เล่นให้ดีกันแล้วกันว่าเราจะได้ไปเล่นเรื่องที่ดีต่อไปนะบนสวรรค์หรือไปลงนรกต่อไปก็แล้วแต่ท่านจะเล่น ต่อไปเจดีย์ ท่านเคยเห็นเจดีย์อันนี้ไม่ต้องพูดมากนะ เจดีย์นี่เราไปไหนไปนครปฐมเจดีย์ปฐมเจดีย์ก็ยกมือไหว้อะไรต่างๆเจดีย์เนี่ย มันมีอยู่3ตอนอันนี้ได้มาจากพันเอกปิ่นมุทุการท่านเขียนว่าต้องสูงใหญ่แล้วก็ขลังสูงใหญ่แล้วไม่ขลังคนก็บอกเอ้นี่เจดีย์อะไรก็ไม่รู้สูงแต่ไม่ใหญ่ล้ม สูงใหญ่ไม่ล้มแต่ถ้าไม่ขลังคนก็ไม่รู้จักคนก็ไม่ยกมือไหว้ถ้าขลังด้วยเนี่ยโอ้สุดยอดเลยนะเจดีย์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สูงใหญ่และต้องขลังขลังก็อาจจะมีพระบรมสารีริกธาตุมีอะไรต่างๆเนี่ยดอยตุงดอยเต่าไอ้นี่พวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเจดีย์ที่สำคัญแต่นี้เจดีย์เนี่ยที่ผมเอามาพูดเนี่ย คงไม่ได้พูดธรรมดาก็ให้เปรียบเทียบที่พันเอกปิ่นมุทุกันท่านเปรียบเทียบ สูงนี่ก็คือสูงอะไรต้องมี ใหญ่คืออะไรเนี่ยขลังคืออะไร สูงก็คือต้องมีความรู้ดีเนี่ยคนจะสูงได้มีความรู้ความสามารถมีความประพฤติดีนะครับสูงทำให้ชีวิตเราสูงขึ้นเห็นไหมใหญ่คืออะไรเมตตา รู้จักแบ่งปันรู้จักให้มีเมตตาธรรมคำจุลมันจะใหญ่กว้างมีบารมีไงขลังนะขลังนี่ต้องมีสัจจะ คนไม่มีสัจจะมันจะใหญ่ยังไงก็แล้วแต่สูงยังไงก็แล้วแต่มีเมตตาบารมีแต่ไม่มีสัจจะเนี่ยไม่ขลังคนมีสัจจะขลังขลังยังไงในสมัย พระเจ้าอโศกมหาราชเห็นผู้หญิงงามเมืองคนหนึ่ง ถ้าปัจจุบันก็โสเภณีอะไรเงี้ยสามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐานให้แม่น้ำคงคาไหลย้อนกลับคืนได้ลองคิดดู พระเจ้าอโศก มหาราชก็เลยสงสัยว่านางเป็นใครนางก็ เล่าให้ฟังว่าเป็นหญิงงามเมืองแล้วทำไมสามารถทำได้บอกเพราะว่าเขาซื่อสัตย์ต่อคนที่เขามาใช้บริการเขาซื่อสัตย์สุจริตไม่โกหกพกลมไม่อะไรต่างซื่อสัตย์อย่างเดียวยังสามารถ ใช้พลังจิตเนี่ยให้แม่น้ำคงคาเนี่ยย้อนได้นะไหลย้อนไหลทวนได้ลองคิดดูสัจจะนี่เป็นเรื่องใหญ่เอาง่ายๆถ้าแผ่นดินไทยเราทั้งประเทศหรือทั้งโลกเนี่ยมันมีซื่อสัตย์สัจจะนี่แหละโอ้จบเลยจบข่าวศีลธรรมอะไรมันมาหมด มันซื่อสัตย์ไง บ้านช่องก็ไม่ต้องมีอะไรนะ กล้อง10ตัว20ตัวนะมันไม่ซื่อสัตย์ไอ้100ตัวมันยังขโมยได้อะใช่ไหมเพราะฉะนั้นผัวเมียอยู่ด้วยกันไว้ใจได้ก็ต้องซื่อสัตย์ด้วยกัน ราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจหรือว่าทำงานอะไรถ้าซื่อสัตย์ก็รับไว้ก่อนเลยสบายใจนะเพราะฉะนั้นนี่เรื่องราวของเจดีย์สูงใหญ่ขลังสูงก็คือความรู้ความสามารถแล้วก็ความประพฤติใหญ่ก็คือมีการให้ทานมีเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนี่ยก็คือใหญ่ ขลังก็คือต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเห็นไหมนี่ก็คือเจดีย์เอามาเล่าให้ฟัง อีกตัวหนึ่งก็คือ เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่าน เล่าให้สาวกท่านฟัง ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งพระราชาต้องการที่จะได้รถรบนะรถสมัยก่อนก็มี2ล้อนะเหมือนล้อเกวียนเนี่ยท่านนึกถึงล้อเกวียนล้อรถ อันนี้ช่างก็ทำไปได้5 เดือน6 เดือน ก็ยังไม่เสร็จสักที5 เดือนกว่าแล้ว แต่พระราชาบอกทำ6 วันได้ไหมนะตั้ง6 เดือนนี้ขอ6 วันได้ไหมบอกเอาได้6 วัน ช่างก็ทำให้เสร็จด้วยอ้าว พระราชาบอกเอ้าทำไมนั่นล้อนั่นต้อง6 เดือนไอ้ล้อนี่แค่6 วัน อ้าวช่างก็ทำให้ดูสิไอ้ล้อ6 เดือนเอาล้อ6 วันก่อนกลิ้งได้ไหมได้แต่แกว่งไปแกว่งมาพอหยุดปุ๊บล้มเลย อ้าวไอ้ล้อ6 เดือนไอ้ล้อ6 เดือนก็วิ่งไปปุ๊บตรงดิ่งแนวพอหยุดกึกไม่ล้ม ช่างก็บอกว่าไอ้6 เดือนเนี่ยมันเกลามันขัดมันถูมันจนเรียบกริบแล้วส่วนไอ้6 วันเนี่ยมันยังอิเละเขะขะอยู่ยังไม่เรียบนะยังมีหลุมมีบ่อมีอะไรยังไม่เรียบ นี่ไงพระพุทธเจ้าท่านมาเปรียบเทียบก็คือเหมือนคนเรายังไม่ได้ขัดสีฉวีวรรณยังไม่ได้ขัดกิเลสตัณหาอุปกิเลส16 ตัวบางคนมีครบเลยโลภโกรธหลงมัวเมามึนเมาแล้วก็อิจฉาริษยาตาร้อน วางท่าใหญ่โตไอ้พวกนี้กิเลสหนาปัญญาทึบพวกนี้ เหมือนล้อ6 วันวิ่งไปกองแกงกองแกงเดินก็แกว่งเข้าคุกเข้าตารางมั่งออกมาจากมาอยู่บ้านได้3 วันก็เข้าคุกอีกทีหนึ่งเนี่ยพวกนี้พวกล้อ6 วันส่วนล้อ6 เดือนนั้นนิ่งนะตั้งแต่เกิด ทำงานจนกระทั่งเสียชีวิตไปชื่อก็บันทึกไว้ในโลกนี้เป็นมีอนุสาวรีย์มีอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมล้อรถที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสเอามาเล่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องดีเราควรจะน้อมนำมาใช้นะว่าลูกหลานเราเนี่ยเราขัดเราเกลาจนมันเกลี้ยงดีหรือยังหรือยังขัดไม่ดียังมีนิสัยสันดานไม่ดีเนี่ยก็ต้องขัดกันบ่อยๆนะขัดแรกๆนะพอโตแล้วขัดยากนะยิ่งอายุ 30-40 อันนี้เริ่มขัดยิ่ง 50-60 นี่ก็ต้องไปทำฟืนแล้วขัดยาก อีกสักเรื่องหนึ่ง สุดท้ายวันนี้เรื่องเล่นไพ่แต่ไม่ได้พาท่านมาเล่นไพ่เดี๋ยวตำรวจจับนะฮะ เล่นไพ่เนี่ยไพ่เนี่ยเวลาเขาแจกเนี่ยเขาจะแจกไพ่สมสิบไพ่ตองไพ่อะไรเนี่ยเขาก็แจกไป พอแจกแล้วเราก็เอามาดูไพ่ไพ่ดำมงดำมี่อะไรก็แล้วแต่มาดู ท่านรู้ไหมครับชีวิตมันก็เหมือนการเล่นไพ่อะ เราเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดเป็นลูกใครลูกตาสีตาสายายมายายมีลูกรัฐมนตรีลูกอะไรเนี่ยเราเลือกไม่ได้ พอออกมาดูโลกแล้วพวลืมตาดูโลกลุยต่อไปถ้าเกิดไม่ดีก็ต้องทำให้มันดีเกิดมาดีก็ต้องทำให้มันดีอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกเกิดมาเนี่ยสว่างก็ต้องไปสว่างให้ได้บางทีเกิดมามืดก็ไปสว่างให้ได้ ไม่ใช่เกิดหัวค่ำนะเกิดมามืดคือเกิดมาพ่อแม่ยากจน รูปชั่วตัวดำน้ำใจไม่อะไรเนี้ยก็เกิดมาแย่หมดอาหารการกินก็ไม่ดีนะแล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือจนกระทั่งเป็นใหญ่เป็นโตเจ้าคนหนึ่งอันเนี้ยเกิดมาไม่ดีแล้วไปดีเห็นไหมชีวิตก็เหมือนการเล่นไพ่ได้มาปุ๊บเราจะบอกโอ้โหไพ่ไม่ได้เรื่องเลยทิ้งไปไม่ได้คุณแพ้ทันที มาก็ต้องไม่ดีก็ต้องเล่นให้ดีตีให้ดีนะอาจจะ ตีชนะสุดท้ายก็ได้ไอคนที่ได้เล่นไพ่มาดีได้มาจั่วมาให้ไพ่โอ้ดีมากเลยแต่ประมาท นะประมาทแล้วก็อยู่เฉมไปวันหนึ่งแพ้ได้นะครับ แพ้ได้นะได้ไพ่ดีไม่ใช่จะดีนะบางทีไพ่ไม่ดีก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีลิงคอนเนี่ยอยู่ในป่าเขาลำเนาไพร จนกระทั่งได้มาเป็นประธานาธิบดีคนที่16ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เลิกทาสให้อเมริกาเห็นไหมเนี่ยเป็นคนป่าคนเถื่อนเลยล่องซุงพาฟืนขายอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมเกิดมาไม่ดีได้ไพ่มาไม่ดีบางคนได้ไพ่มาดีแต่ว่า ไม่สามารถที่จะตีไพ่ได้สุดท้ายก็แพ้เขาเหมือนกันแพ้ภัยกับชีวิตไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็เยอะแยะไป นี่ก็เรื่องราวของธรรมชาติที่มันไม่มีชีวิตแต่เราจับเอามาพูดให้มันมีชีวิตเราจะได้ศึกษาแล้วก็ให้ข้อคิดในการที่เราจะเอาไปใช้ในบางส่วนบางเสี้ยวของชีวิตที่เราประสบปัญหาเราอาจจะได้ข้อคิดจากสิ่งละอันพละน้อยที่ผมเอามาพูดในวันนี้เอาละครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของธรรมชาติทั่วๆไปซึ่งเดี๋ยวจะมีอีกสักตอนหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น